กี่ปีแล้
เจ็ดปี
ว ไม่มีอะไรดีสักอย่าง
<laughs> กูรู้เลย กูรู้เลย
อยากจะแยกทางแต่ลองถามดูแค่อยากรู้มีความเป็นคนอยู่ไหม
ยังเป็นจริงอยู่ไหม เอาครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมา reaction นะครับผมเพลงของพี่ก้องห้วยไร่นะครับผมซึ่งก็ชื่อเพลงว่าไม่รู้ไม่มีนะครับผมของพี่ก้องห้วยไร่นะครับผมซึ่ง ผมก็ว่าชื่อเพลงนี่มันแปลกๆนะ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ไม่มีอะไรสักอย่างแต่ผมก็ฟังมาแล้วนะฟังไปรอบนึงแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมา reaction อ่าเราจะมาฟังแบบให้เข้าใจว่า เขาแบบโยงถึงใครหรือเปล่าแต่แต่เขาน่าจะไม่โยงถึงใครนะเขาน่าจะทำเพื่อความบันเทิงนะครับผม งดดราม่านะครับงดดราม่านะงดดราม่านะอ่าโอเคเดี๋ยวเรามา เริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับผมก็ต้องขออนุญาตพี่ก้องห้วยไร่ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ช่องของพี่ก้องเนี่ยนะครับขออนุญาตด้วยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมวันนี้เป็นวันที่ ที่ที่สามนะตอนนี้มีวิวหนึ่งล้านเก้านะครับผมจะสองล้านละอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ใส่หูฟังก่อนนะครับขั้นแรก อืม เยส แล้วก็ก็อ่ะโอเคนะครับผมสามสองหนึ่งเดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยดีกว่าอ่า บริษัทเท้าคำสิงโปรดักชั่นจำกัดนะครับผม เยสนอนให้น้ำเกลืออยู่กลางแพนะครับผมไม่รู้ไม่มีก้องห้วยไร่ เนื้อร้องทำนอง ใส่ชุดดำนะครับผม อ่ายืนเก๊กโคตรเท่ครับ เยสไงต่อ
เธอไม่เคยสนใจว่าฉันจะอยู่ยังไงฉันไม่เคยไว้ใจอะไร
เสียงโคตรเพราะ เสียงโคตรเพราะ
เธอได้เลยแม้จะถามกี่ครั้งก็ยังเฉยเมยคงเคยเคยกับความเฉยชา
อืม
หรืองูงี่เง่าฉลาดกว่าใครไม่เกินเธอกำอะไรทำไมต้องเจอ คนแบบนี้แย่งคนอื่นเข้ามานึกว่าจะดีทำเหมือนฉันไม่มีหัวใจ กี่ปีแล้
<laughs>
ว
เอา
ไม่มีอะไรดีสักอย่างอยากจะแยกทางแต่ลองถามดูแค่อยากรู้ว่าเคยรักกันบ้างไหม
เดินดีๆก็ได้เดินดีๆก็ได้ ทันอยู่ไหม
ถามอะไรเธอไปก็ได้ไม่รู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 ้อะไรทั้งนั้นให้ฉันเชื่อใจเธอได้อยู่เหรออนาคตที่เธอเคยเพ้อเจอสมองของเธอยังจำได้ไหม
ไม่รู้
ขออะไรเธอไปก็ได้ไม่มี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 สิ่งของไม่ควรจะมีทำไมถึงมีฉันไม่เข้าใจหมดสิ้นหวังความรักพังลงไปไม่มีประโยชน์อะไรออกไป
ก็ คุณๆเนาะไม่รู้ไม่มี ใช่
จากชีวิตทันที
การที อืม ถ่ายก็หลายเทคจัดสงสัยน้ำขุ่นเบ้อเลย <laughs>
กี่ปีแล้
เจ็ดปี
ว ไม่มีอะไรดี
<laughs> กูรู้เลยกูรู้เลย
อยากจะแยกทางแต่ลองถามดูแค่อยากรู้มีความเป็นคนอยู่ไหม
ทำอะไรอะไรทำไมไม่รู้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 
ทั้งนั้นให้ฉันเชื่อใจเธอได้อยู่เหรอ
อนาคต
ที่เธอเคยเพลอเจอสมองของเธอยังจำได้
ไหม
ขออะไรเธอไปก็ได้ไม่มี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 สิ่งของไม่
ควรจะมีแต่ไม่
ทำไมถึงมีฉันไม่เข้าใจหมดสิ้นหวังความเชื่อพังลง
เรื่อง ลงไป
ไม่มีประโยชน์อะไรออกไป ทำอะไรเธอไปก็ได้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้อะไรทั้งนั้นให้ฉันเชื่อใจเธอได้อยู่เหรออนาค
ต
ที่เธอเคย
ทำ
เจอสมองของเธอยังจำได้ไหม ขออะไรเธอไปก็ได้ไม่มี
มีมีมี
มีสิ่งของไม่ควรจะมี
ไม่มีไม่มีมี
หมดสิ้น
ครับ
ความ
ลงฟังลงไป
ไม่มีประโยชน์อะไรออกไปจากชีวิตฉันที ไม่มีประโยชน์
จะไม่ออกไป ไปไปไป
ออกไป
ไป
จากชี
ชีวิตฉันที อืม อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า รู้เลยอะครับ ไม่รู้ไม่มีนะครับผมเหมือนแบบว่าเขาจะ จงใจแบบเจาะจงบุคคลบุคคลหนึ่ง แล้วก็เพื่ออีกคนหนึ่ง เอ่อมีมีมีไม่รู้นะครับผมมีไม่รู้แล้วก็มีเวลานะครับผมแล้วก็ รู้สึกว่า ก็ตามนั้นจริงๆเพลงไม่มีอะไรนะครับเพลงนี้สร้างมาเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับผมของพี่ก้องห้วยไร่นะไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็เป็นเพลงอาจจะเป็นเพลงอกหักนะอ่าใช่ไหมเพลงเป็นเพลงอกหักเพลงหนึ่งอ่ะซึ่งไม่ได้มีอะไรเลย อ่ะโอเคครับผมก็ คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องโคตรเท่ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Ain't no fun and easy. I'll follow you, I'll follow, I'll follow you, I'll follow.